สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว ตรงนี้ โอ้แม่ตรงนี้แหละที่คัน เดี๋ยวกล้องเห็นปะวะ ขอมุมอีกนิดนึง ไฟมานี่ แคะหูไม่ยากครับแต่มุมกล้องเนี่ยโคตรยากสุดอะ โอ้โหมัน เหนียวกว่าที่ผมคิดว่าอาจารย์ โอ้แม่อย่าขาดตอนนะมึง อย่าขาดตอนโอเค โอเคอย่าขาดตอนโอเคจบ เห็นไหม ใหญ่เบ้อเริ่มเลย ใหญ่เบ้อเริ่มเลย เนี่ย นี่ไง อันนี้แหละที่ถ่ายตอนที่จะออกมาทีแรกอะ เห็นไหม เห็นชัดไหมเนี่ย โอ้นี่แหละ เอา ชัดแล้วมั้ง ชัดละโอเคอันนี้เรามาล้างหูกัน ล้างหูแล้วก็เอาเศษที่เป็นผงๆออก แล้วก็ดู โอ้โห เฮ้ยแต่มันก็ดีอยู่อย่างนะไอ้กล้องมาโครที่ไปถ่ายอะ เราก็รู้เลยว่ามันมีอยู่มุมนี้แน่ๆใช่ไหมเราไม่ต้องเสียเวลาไปเกาให้มันสะดุดเลยนึกออกไหมอาจารย์ จริงๆอ่ะมองไม่เห็นนะมุมนั้นอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันหักโค้งไงแต่เรารู้ว่ามันมีเพราะว่ากล้องที่มันส่องคืออย่างนี้เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คุยกับลูกค้าเอาใหม่ พูดช้าๆคือก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นกล้องมาโครพอถ่ายเข้าไปเนี่ยผมก็รู้ว่าไอ้ส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วก็เห็นว่ามีขี้หูอยู่ตรงไหนผมก็ค่อยวางเครื่องมือเนี่ยแซะเข้าไปเนี่ยตามผนังหูเนี่ยแล้วไปดันพอดันเจอขี้หูแล้วผมก็ค่อยๆแซะแซะทีละนิดทีละนิด เราก็จะสามารถแงะขี้หูออกมาได้ แล้วเราก็จะเลือกดูว่าเราจะใช้วิธีหมุนหรือว่าใช้วิธีคีมดึงแต่อันเนี้ยผมดูแล้วว่ามันใช้คีมดึงได้ก็เลยใช้คีมดึง แต่ว่าคีมอันแรกนี่คือต้องเป็นคีมอันเล็กแล้วดึงออกมาก็กลัวว่าจะขาดตอนจึงใช้อันใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับว่าจะใช้เป็นส้อมหรือว่าคีม แต่ตอนที่เราล้างอย่างเงี้ยไอสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพอใส่น้ำยาไปแล้วเกาแล้วทิ้งไว้สัก 2-3 นาทีแล้วตัวนี้เลยครับ ทำให้มันโอ๊ยตายแล้วขี้หูที่มันติดนะติดเอาใหม่ ต้องทิ้ง ทำให้มันให้แน่นนะครับหมุนให้แน่น แล้วก็ทำนี้ แล้วก็ถูไปที่ผนังหูอ้าวดันหลุด บอกว่าให้ทำให้แน่นดันไม่แน่นอีก มา หมุนตรงโคนให้แน่นนะครับแต่ว่าปลายเนี่ยไม่ต้องแน่นครับปลายให้ซอฟ แล้วก็ถูอย่างนี้ ถูอย่างเงี้ยเหมือนถูบ้านอ่ะแต่เราไม่ได้กดไปหนักนะครับเอาแค่ถูๆให้มันหายคัน แล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ ลูกค้าก็จะหายคันมาก อาจารย์ข้างนอกฝนจะตกแล้วอ่ะ คนจุ่มคนเย็นนะมาพร้อมฝนเนี่ย เซฟ โอเค ข้างนี้ก็จบเพียงแต่เท่านี้ครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดอะไร กดสั่นกระดิ่งอะไรก็ได้ครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์เหลือเกิน ช่องนุสรานะครับ โยมาหูกันอีกข้างเลยครับ ข้างนี้เขาจะมีขี้หูน้อยๆนะครับ แต่ลูกค้าถึงจะเล็ก แต่มันก็คันนะครับ อันสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเอาอีอันเล็กๆนั่นนะออกมาให้ได้ สำหรับผมเนี่ยเอาขี้หูออกไม่ยากครับ แต่ที่ยากที่สุดก็คือมุมกล้องในการถ่ายเนี่ย ยุ่งยากมาก นี่ไงเห็นไหม แงะออกมาละ yes yes อ๋อป้า มุมงัดไม่มีอีก ตอนนี้เราจะใช้ แช่แดน ครีม โอ้ช้าช้าช้าๆอย่าหลุดนะ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว แม่เจ้า อย่าหลุดนะ โอ้ยโยกเป็นปลาเลยจานไม่เจ็บนะ โอเค โอเค หลุด หลุด หลุดมาทั้งยวงเลยครับเห็นไหม โย ออกมาเห็นให้ลูกคุณลูกค้าดู เห็นไหมสะใจ
อืม
อันนี้ เห็นแล้วใช่ไหมครับ นี่คือขี้หูข้างใน ตอนนี้ข้างในก็หมดเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ต้องเสียเวลาเลยครับ อัดน้ำยาล้างขี้หูละลายขี้หูเข้าไป แล้วก็เซฟ ตอนนี้เราก็ไปนำร่องไอ้ตัวที่เราดูว่ามันหมดไหม ก็จับจับจับ คือเกาอย่างนี้ก็รู้ครับว่ามันไม่มีไม่สะดุดนี่ก็คือไม่มีขี้หูแล้วครับ ใช่ พูดถึงแคะหูนะ บางทีก็ตั้งเป็นภาษาอังกฤษบางทีก็ตั้งเป็นภาษาไทย ตั้งไปตั้งมายังงงเองเลยครับตอนนี้ตอนหลังๆก็เลยตั้งตาม ชื่อคุณลูกค้าดีกว่าง่ายดีว่าแคะหูใครแคะหูใครเพราะบางทีจำไม่ได้เลยหูใครเป็นหูใคร แต่วันนี้ตอนเย็นผมจะไปถ่าย ไอ้อะไรนะรูปประกวดนางงามฮอไปลงทะเบียนไว้7 8 9ถ่าย3วันรวดเลย ได้ดูนางงาม77จังหวัดอ่ะ สุดยอด มันน่าจะทำให้ชีวิตกระชุ่มกระชวยได้เกี่ยวกันไหมเนี่ยกับแคะหูเนี่ย <laughs> คนละเรื่องเลยนะนี่ความตื่นเต้น เซฟมาตอนนี้เรามาทำให้ลูกค้าเพลินๆกัน ถูไปเลยนะครับ แต่ถูนี่ให้ระวังนะครับปลายเนี่ยอย่าให้ช่วงเหล็กไปโดนแก้วหูนะครับแต่ช่วงปลายของสำลีโดนได้ไม่เป็นไรครับเหมือนนวด ตามที่เคยบอกเทคนิคเอาไว้ทิปก่อนๆนะครับ โย ใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ชอบดูแคะหูช่วยแชร์และช่วยบอกในกลุ่มอื่นๆด้วยนะครับว่าทางนี้เราก็มีแคะหูนะครับ ตอนนี้คนติดตามขาดอีก100กว่าคนเองครับ อีก100กว่าคนก็จะครบ 1,000 คนพอครบ 1,000 คนผมก็จะหาสตางค์ได้แล้วนะครับตอนนี้ยังหาไม่ได้เสียดาย user เก่าอ่ะผม user เก่ามีคนตามตั้ง 30,000 แล้ว อุตส่าห์ได้เดือนละ10 30 เหรียญน่ะอย่างน้อยก็เก็บไว้ปีหนึ่งผมก็เอามาเป็นค่าเลนส์ได้ค่ากล้องได้อะ เสียดายมากเลยโดนยุบ account นั้นไปตอนนี้ผมก็เลยต้องใช้ชื่อเมียมาทำ account เนี่ย ก็หวังว่า ลูกค้ากลุ่มแฟนคลับใหม่ก็จะเข้ามานะครับ ใช่ต้องเรียกว่ากลุ่มแฟนคลับใหม่เลยเนาะ เพราะของเก่านี่ผมทำเครื่องบินเครื่องร่อนแล้วคนตาม 30,000 แต่เที่ยวนี้ไอ้เครื่องบินเครื่องร่อนเนี่ยมันต้องทำเมื่อ6ปีที่แล้วมันเจ๋งอะแต่ตอนนี้ทำมาปุ๊บเนี่ยคนอื่นเขามีเยอะแยะแล้วเขาก็เลยขี้เกียจตามผมก็เลยต้องมาทำ แคะหูเนี่ย เพราะผมยังเชื่อว่าตัวผมเองเนี่ยด้วยแคะหูอย่างเดียวเนี่ยผมก็ยังเป็นหนึ่งไม่ น่าจะอยู่ติดระดับต้นๆของประเทศแหละครับ เอาคนที่ว่าเก่งๆเก่งๆเนี่ยมาแคะแล้วก็ แคะเอามันหรือว่าแคะเอาเพลินจะแคะเอาขี้หูออกอะไรผมทำได้หมดแหละครับเพราะว่าผม เก่ง <laughs> ยกหางตัวเองก็ได้เสร็จ อย่าลืมนะครับ เที่ยวนี้ก็จบเท่านี้หายคันหายเมื่อยหายป่วยกันเลย อย่าลืมนะครับว่าสำลีถึงแม้จะนุ่มยังไงอ่ะก็ทำให้แค่พอดีนะครับเพราะว่าถ้านวดไปนานๆแก้วหูก็จะช้ำระบมได้นะครับ โย จบกันครับสำหรับคลิปนี้ บาย